ต่อไปนะครับเป็นการรำสากสาธิต ซึ่งยังไม่กระทบสากนะครับ เป็นการรำสาธิต การรำสากนะครับมีอยู่หกท่ารำนะครับ จังหวะแรกเป็นจังหวะรำเข้า ใช้จังหวะเจิงปี จังหวะแรกเป็นจังหวะเจิงปี ลักษณะการรำวงนะครับ การรำสากจะรำตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้ารำวงจะรำทวนเข็มนะครับ สังเกตดูการแต่งกาย ถ้าแต่งถูกคู่ ชายจะอยู่ด้านใน หญิงจะอยู่ด้านนอกนะครับ การแต่งกายของผู้ชายนะครับ ใช้ผ้าสรง เสื้อคอกลมแขนสั้นนะครับ ใช้สไบสองผืน ผืนหนึ่งจะคาดที่เอว อีกผืนหนึ่งจะพับครึ่งคาดที่บ่า สำหรับการแต่งกายที่ถูกต้องนะครับ ส่วนผู้หญิงจะนุ่งผ้าถุง หรือบ้านเราเรียกว่าสเกิร์ตโฮล ใส่เสื้อคอกลมแขนยาว สไบเฉียงพาดขวา จังหวะที่สองเป็นจังหวะไหว้ครู ต่อไปเป็นจังหวะที่ 3 นะครับ จังหวะกัดปากกา จังหวะที่ 3 เป็นจังหวะการรำจังหวะกัดปากกานะครับ การเข้าสากจะเข้าขาสองข้างก้าวไปข้างในสากแล้วก็ขยับออก สังเกตดูการเข้าสากจะเข้าสองขาขยับออกนะครับ จังหวะต่อไปเป็นจังหวะเกียงมวยนะครับ การเข้าศาสตร์เข้าขาข้างในศาสตร์ขาเดียว ต่อไปเป็นจังหวะมลุกโดง หนึ่ง สอง สาม สี่ ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ออก ครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ออก จังหวะที่ 6 จังหวะรำออก ใช้จัง